สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับช่อง Story Tree นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกล้องฟิล์มตัวแรกกัน ซึ่งกล้องฟิล์มที่ผมใช้นั่นก็คือ Olympus Muji Mju II 115 ครับผม ตัวนี้ซื้อมาที่กาดโก้งโค้งครับ หลังคณะเกษตรศาสตร์ 2,900 บาท รวมฐานก็ 3,000 บาทเลย ซึ่งตัวนี้ก็คือแบบคล้าย compact มาก คล้าย compact มากก็คือแบบกดชัตเตอร์ทีเดียวจบ ไม่ต้องมีค่า setting อะไร มีแค่ข้างหลังนิดนึง แบบปิดแฟลชอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็ มีแฟลชแล้วน้องก็ซูมได้ ซูมได้นี่จากระยะ 115 มิลลิเมตรมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ก่อนซื้อปุ๊บเห็นแล้วก็ซื้อมาเลย ตัวนี้ใช่ 2,900 บาทบอกแล้วใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวจะ พาไปดูรูปที่ถ่ายกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งฟิล์มม้วนแรกเราใช้เป็น IRO 400 แล้วฟิล์มม้วน2เราใช้เป็น Fuji film 100 นะครับ ไปดูกันเลยว่ารูปที่ออกมาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
เริ่มกันที่รูปแรกเลยดีกว่า รูปนี้เราใช้ถ่ายในห้องตอนที่แสงกำลังลอดผ่านมู่ลี่ ใช่มู่ลี่ใช่ปะ ไม่รู้ว่าไอ้ที่กั้นแสงที่มันเป็นซี่ๆอ่ะ แล้วแสงตกผ่านอ่ะ ก็คือสวยมาก เพราะว่าเส้นของมันอ่ะจะเป็นเงาพอดีเว้ย แล้วแสงก็จะลอดผ่านเส้นออกมา สวยมากแล้วแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นระเบียบกันดีมาก เป็น template สวยมาก ไปกันที่รูปต่อไปนั่นก็คือเราถ่ายรูปตัวเอง วันนั้นอ่ะแสงเดียวกันเลย แสงประมาณ4โมงอ่ะ เป็นแบบช่วง golden brown พอดี รูปนี้เป็นฟิล์มม้วนแรกก็คือใช้ IRO 400 รูปนี้ก็จะติดชมพูนิดๆ ดูตรงสีผิวอ่ะ จะดูได้ง่ายมาก ตรงสีผิวมันจะติดมาก รูปนี้เราได้ออกนอกสถานที่กันแล้ว อันนี้เป็นสนามบาสตรงข้ามกับคณะศึกษา รูปนี้ดูดีมาก แล้วก็มีแป้นบาสสีขาว ตัดกับพื้นสีสด แล้วก็มีลิงก์กับสีขาวตรงอัฒจันทร์ แล้วก็มีความเป็นสีฟ้าของท้องฟ้า มีความเป็นสีเขียวของต้นไม้ จะบอกว่าวันนั้นอ่ะท้องฟ้าสวยมาก รูปนี้เป็นรูปที่เราถ่ายพื้นของสนามบาส คู่สีมันสวยดีอ่ะ เลยถ่ายออกมา ความเย็นของสีน้ำเงินอ่ะ ตัดกับความร้อนของสีแดงได้ดี โดยมีสีขาวกั้นไว้ไม่ให้สีมันฉูดฉาดเกินไป ตอนแรกอ่ะ รูปนี้พยายามจะให้วงกลมสีแดงอ่ะ เป็นจุด center point ก็เลยต้องเขย่งเว้ย แต่แบบตอนถ่ายออกมาไม่รู้ทำไมเขย่งไม่พอหรือเปล่า มันก็เลยแบบ มีความฉลับไปโดนวงอื่นด้วย แต่แบบมันสวยดีนะ มันก็แอบสวยแหละ มันไม่เลย รูปต่อมา รูปนี้เราถ่ายรูปแมวของเราเอง ตอนแรกอ่ะ พยายามเล็งให้ได้ทั้งตัวเว้ย แต่ไม่รู้ทำไมว่ามันได้แค่ตรงช่วงจมูกถึงตรงข้อศอก แล้วก็รูปเนี้ยเผลอเปิดแฟลชด้วยเว้ย ซึ่งปกติอ่ะตอนถ่ายสัตว์อ่ะไม่ควรเปิดแฟลชเพราะว่าตาน้องอ่ะจะเสีย รูปนี้เป็นรูปเราเอง กล้องตัวนี้คือให้ภาพคมชัดมาก ให้ภาพคมมาก สีสดสุด อย่างที่บอกว่า IRO 400 จะมีความติดชมพูรูปนิดๆ ชมพูรูปๆว่างั้น ชมพูนิดๆ รูปนี้จะเห็นได้ชัดมาก และที่ตาหยีเพราะแดดส่องตาไม่ใช่ความลับที่ส่องใจ ฮิวไปที่รูปต่อไปกันเลยรูปนี้คือภูมิใจมาก ตามจริงอ่ะมันจะมีรูปนี้ ที่ลองชูตก่อนถ่าย แล้วก็รูปนี้ได้พอดีเลยเว้ยแบบถ่ายแค่2ภาพเอง ควรดีใจไหมว่าถ่ายตั้ง2ภาพมันควรได้ตั้งแต่ภาพแรกแล้วปะก็คือแบบกดชัตเตอร์เป๊ะมาก อันนี้เป็นรูปที่ชอบมาก แล้วรูปนี้ก็คือชอบโทนสีมาก จะมีความส้มมาก แล้วก็บวกกับความ IRO ที่ติดชมพูหน่อยๆ ตามจริงอ่ะ มันจะมีแสงเว้ยส่องลอดผ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ กิ่งไม้ มันจะมีแสงลอดผ่านกิ่งไม้ แต่ตอนถ่ายอ่ะ ตอนถ่ายก็พยายามเล็งแล้วนะแต่ตอนอันนี้ออกมางงมากทำไมไม่ได้ แต่ก็สวยดีนะ แล้วคือใบไม้กำลังผลัดใบพอดี มันก็เลยเป็นสีส้มๆกันหมด เราไปที่ม้วน2กันเลย รูปนี้เป็นรูปแรกของม้วน2เว้ย ความฟูจิฟิล์มคือให้ mood and tone so Japan มาก ทั้งๆที่อยู่เชียงใหม่อ่ะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่กั้นใช่ปะเรียกที่กั้นแล้วกัน ที่กั้นสีส้มที่แปะสติกเกอร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนา เป็นเพลงเลย แล้วตรงเนี้ยแสงตกใส่ไอ้สีส้มนี้พอดีเว้ย แล้วแบบสะท้อนออกมากับสีส้มสวยมาก รูปนี้ก็เป็นรูปที่เราชอบอีกรูปนึง มันมีความเป็น minimalist เบาๆ ไม่เบาแหละ มีความเป็นมินิมอลเลย ก็คือแบบมีความม้าหินอ่อนสีขาวตัดกับ พื้นหญ้าสีเขียวที่โดนแสงสีทองสาด แสงสีทองว่างั้น แสงสีทอง แสงสีทองสาดใส่ ออกมาสวยมาก แล้วรูปเนี้ยก็คือเก้าอี้คู่อ่ะตรงอ่างแก้ว รูปนี้มีความญี่ปุ่นมาก ทั้งแสงแล้วก็ความเป็นโทน ความ mood เอยอะไรเอย แล้วรูปต่อมาน่ะ รูปนี้เราพยายามให้คนอ่ะอยู่กึ่งกลางระหว่างเก้าอี้2ตัว เห็นไหม เก้าอี้2ตัวนั้นอ่ะ แต่แบบกดชัตเตอร์ไม่ทันเว้ย แต่โชคดีแบบเขาหันมาคุยกันพอดี รูปท้องฟ้า รูปท้องฟ้าเนี่ยดีมาก ต้องขอบคุณท้องฟ้าวันนั้น ท้องฟ้าวันนั้นสวยมาก รูปเนี้ย represent มากเลย เวลามองเมฆดีๆจะเห็นความเป็นผู้หญิง อารมณ์แบบผู้หญิงวิกตอเรียน ในยุควิกตอเรียนน่ะ ที่เขาชอบใส่หมวกปีกกว้างกันน่ะ รูปนี้คือว่าชอบเมืองมาก ชอบมาก ก็คือแบบฟ้าโปร่งมาก แล้วก็แบบก้อนเมฆไปขยุกอยู่ตรงเดียวอ่ะ ขยุก ใช้คำนี้ได้ไหม ขยุก มันคล้ายใน MV เพลงของเกาหลีมากเลย แต่คิดไม่ออกว่าเพลงอะไร
다 안아줘서
เหมือนปะ หรือว่าคิดไปคนเดียว รูปเนี้ยเราถ่ายตัวเองเหมือนกัน ตอนแรกอะพยายามโฟกัสหน้าก่อนเว้ย แล้วก็ค่อยๆกดโฟกัส แล้วก็ค่อยยกหน้าตัวเองออกมา รูปเนี้ยแสงกำลังดีเลย พาดหน้าพอดี แล้วก็มีความติดอมเขียวนิดๆ ไม่เหมือนกับ IRO 400 รูปเนี้ยเป็นพาโนรามา รูปสุดท้ายแล้วเว้ยแบบ คือยิงแฟลชกับมันด้วย อันนี้คือรูปสุดท้ายแล้วก็คือ ถ่ายบนหลังตู้เย็นรกมาก ก็คือเห็นเศษข้าวโอ๊ตที่ตกอยู่ข้างล่างเลยอะ โคตรสกปรก
จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวกล้องฟิล์มตัวแรกของเรา เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้าอยากให้ทำอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยครับ บ๊ายบายครับ